สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้า หรือว่าช่องกิ่งฟ้า สอง สี่ หก ห้า Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงรายเดือนนะคะ คลิปนี้จะเป็นดวงรายเดือนประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือ สองพันยี่สิบสอง นั่นเองนะคะอาจะทำนายโดยภาพรวมหรือเรียกว่า general reading นะคะ ฉะนั้นบอกไว้ตรงนี้เลยว่ามันคือการทำนายโดยภาพรวมคือกว้างนะคะ คนมาดูอาจารย์มากมายนะคะ ฉะนั้นมันไม่สามารถตรงได้ทุกท่านอยู่แล้วนะคะอ่ะฉะนั้นดูตรงนี้เพื่อเป็น guideline เป็นแนวทางแต่เพียงเท่านั้นนะคะ สุดท้ายก็อยู่ที่ตัวเราหรือตัวคุณนั่นเองนะคะ เป็นคนที่กำหนดดวงชะตานะคะ ไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ ฉะนั้นขอให้ดูอย่างมีสติอย่านำไปงมงายนะคะอ่ะก็สำหรับใครที่ชอบดูพวก Pick a Card Pick a Stone ที่เป็นแบบฉบับของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ อาจารย์จะแปะ playlist เอาไว้ด้านล่างนะคะ เป็น timeless เปิดมาดูเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ มีร่วม สามร้อย เกือบ สี่ร้อย episode แล้วนะคะ ส่วน เค เอฟ เอส Extra นะคะ ถ้าใครอยากเห็นหน้าอาจารย์บ้างนะคะ เป็น Pick a Card timeless เหมือนกัน ก็สามารถไปดู playlist ที่อาจารย์แปะไว้ใต้ description ได้เลยนะคะอ่าแต่ตอนนี้นะคะ อาจารย์คิดว่าเราเริ่มไปดูดวงรายเดือนกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับชาวราศีกันย์นะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เรามาดูดวงโดยภาพรวมกันเลยดีกว่า ทำนายจากไพ่พิฆเนศแล้วก็ไพ่ทาโรต์เองเช่นเดิมนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ราศีกันย์นะคะ Courage Positive Outlook Knights of Swords Six of Swords Ace of Swords Eight of Swords Knights of Pentacles Ace of Wands Three of Pentacles The Lovers Queen of Pentacles Ten of Swords Queen of Swords and the last one ใบสุดท้ายนะคะ จะเป็น Nine of Wands พลังงานที่อาจารย์เห็นด้วยภาพรวมนะคะสำหรับชาวราศีกันย์ คือเป็นเดือนของคำว่ามั่นคงมากยิ่งขึ้นนะ เป็นพลังงานที่ค่อนข้างแน่นดีนะคะ แต่อย่างที่บอกนะคะ ยามขึ้นอย่าหลงระเริง ยามลงอย่าท้อ เป็นคติประจำใจของอาจารย์กิ่งฟ้าที่พูดติดปากมากๆนะคะ คือต้องบอกแบบนี้ว่าพลังงานมันขึ้นไปในทิศทางที่ดี เหมือนกับว่าเป็นดวงที่ดีมากยิ่งขึ้น ดวงมีการพัฒนา ดวงดีมากยิ่งขึ้น หรือว่าเป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี พลังงานมันขึ้นคำว่าช่วงนี้ทำอะไรก็คือค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จ หรือว่าค่อนข้างไปในทิศทางที่ดี หรือว่าเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ เห็นแสงสว่างที่ เป็นพลังงานท่านที่ดีที่จะเข้ามาในชีวิตของตัวเราเองนะคะถ้าเราหมั่นอดทนพยายามหมั่นกระทำความดีในรูปแบบต่างๆอาจารย์ก็เชื่อว่าพลังงานด้านดีๆจะเข้ามาหาตัวคุณนะคะพลังงานขึ้นคำว่าคุณจะกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจหรือว่ามีความเป็นผู้นำมากยิ่งขึ้นบางท่านอาจจะมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งหรือว่าโตเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้นหรือว่ามีการได้รับคำชื่นชม มีเรื่องน่ายินดี บางท่านอาจจะแปลว่ามีบุญวาสนาบุญบารมีเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะมันเกิดจากความพยายามของตัวเรานั่นแหละแล้วก็เกิดจากหลายๆสิ่งหลายๆอย่างช่วยหนุนนำอาจารย์เชื่อว่าใครที่หมั่นกระทำความดีในรูปแบบต่างๆโดยที่ไม่ได้หวังอะไรตอบแทนเหมือนทำด้วยจิตบริสุทธิ์อย่างแท้จริงอาจารย์เชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยอยู่เคียงข้างหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณมากถึงมากที่สุดนะคะเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงของคำว่าเจอแต่สิ่งดีๆหรือว่าเจอพลังงานด้านบวกที่จะเข้ามาหาตัวคุณนั่นเองนะคะแต่ต้องยอมรับแบบนี้เลยนะคะว่ามันอาจจะมีหลากหลายอย่างที่เราจะต้องจัดการมีหลากหลายสิ่งที่เราอาจจะต้อง ทำงานหนักและเหนื่อยมากยิ่งขึ้นหรือว่าบางท่านอาจจะต้องอ่านหนังสือเยอะขึ้นบางท่านอาจจะต้องหางานหางานหาเงินหนักขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สิ่งต่างๆที่เราปาดเหงื่อมาจะไม่เสียแรงเปล่าฉะนั้นขอให้คุณอดทนสู้ๆนะคะไม่มีใครทำงานหรือว่าทำมาหากินแล้วมันไม่เหนื่อยหรอกค่ะมันเป็นเรื่องปกติมองให้เป็นเรื่องปกติแล้วคุณจะมีความสุขนะคะถัดไปอาจารย์มองว่า ตัวคุณอาจจะมีเรื่องที่ต้อง take care ดูแลเพิ่มมากยิ่งขึ้นมีเรื่องที่ต้องรับผิดชอบดูแลมากยิ่งขึ้นนะคะช่วงนี้คุณจะค่อนข้างมีเสน่ห์นะคะดูสวยดูหล่อดูดีหรือว่า มีคนเองอาจจะมาชอบเรานะคะหรือหมายปองเราก็เป็นได้นะคะอาจจะมีคนเข้ามานะคะถ้าเราไม่ปิดกั้นตัวเองนะคะถ้าเรามีสังคมนิดนึงก็อาจจะมีคนเข้ามาในชีวิตของเราก็ได้นะคะหรือว่าค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์มีคนรักคนเมตตาในเชิงคำว่าผู้ใหญ่เมตตาคนสนับสนุนบางท่านอาจจะทำธุรกิจส่วนตัวลูกค้าก็เมตตาเราอะไรเงี้ยเป็นได้หมดเลยนะคะแต่ช่วงนี้ต้องรักษาสุขภาพนิดนึงเพราะว่าค่อนข้างที่จะทำงานเยอะหรือว่ามีเรื่องที่ต้องแก้ไขปัญหาจัดการเยอะมันเลยทำให้อาจจะมีอะไรที่ทำให้อาจจะเกิดความเครียดอยู่บ้างนะคะเพราะว่าเป็นเรื่องปกติแหละอาจารย์ก็มองแบบนี้แล้วก็อาจจะต้องทำงานเยอะขึ้นนะคะฉะนั้นต้องรักษาสุขภาพเพราะว่ามันอาจจะเหนื่อยมากยิ่งขึ้นแต่ได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นเดียวกันถือว่าไปในทางและก็ทิศทางที่ดีมากๆเลยนะคะอืมอ่ะเรามาดูในเรื่องการงานแบบเจาะลึกกันเลยดีกว่านะคะอ๋ออีกหนึ่งอย่างต้องบอกเลยนะคะว่าอะไรที่มันไม่ดีมันมีเหตุให้ออกไปสิ่งดีมีโอกาสตามมานั่นเองนะคะแปลว่าขจัดปัดเป่าพลังงานด้านลบออกไปนั่นเองอ่ะเรามาดูเรื่องการงาน Knight of Wands ขึ้นมา The Hermit ขึ้นมา The High Priestess นะคะอ่า The Empress อ่า Six of Wands ขึ้นมาขออีกหนึ่งใบ The Star โอ้พลังงานขึ้นดีมากเรื่องการงานของคุณนะคะพลังงานขึ้นคำว่า มีการพัฒนา มีการเรียนรู้ เรียนรู้ได้ไวมากยิ่งขึ้น ความจำดีมากขึ้น สติปัญญาเป็นเลิศมากยิ่งขึ้น หรือว่าคุณเองอาจจะมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์มากยิ่งขึ้น แต่ช่วงนี้มันเหมือนทำงานแข่งกับเวลาค่อนข้างเยอะเนาะ มันเหมือนกับว่ามีงานมาเยอะ แล้วทำงานต้องเหมือน on on task on แบบ มันเหมือนกับว่าต้อง ต้องตามเวลาตามขั้นตอน หรือว่า เอ่อต้องทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันได้หลากหลายอย่างมากขึ้นถ้าคุณวางแผนดีๆอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะคะแล้วก็บางท่านอาจจะแปลว่ามีการเรียนเสริมเรียนเพิ่มในสายอาชีพที่คุณทำบางท่านอาจจะต้องแบบเรียนรู้เพิ่มเติมเรียนภาษาเพิ่มเติมยังได้เลยนะคะอ่าหรือมีเรื่องที่ต้องเรียนรู้ในเรื่องการทำงานก็เป็นได้แต่โดยภาพรวมคือสามารถเรียนรู้ได้ดีมากซะด้วยนะคะมีโอกาสที่จะมีชื่อเสียงโด่งดังมีคนรู้จักมากยิ่งขึ้นในสายงานที่คุณทำบางท่านถ้าทำพวกแนวสื่อออนไลน์อาจจะ popular มากขึ้นนะอ่าแปลว่ามีชื่อเสียงบางคนอาจจะมีงานเข้ามาวิ่งเข้าชนเรามากยิ่งขึ้นก็ได้ ถ้าใครที่ทำอาชีพเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางไม่อยู่ติดกับที่ดารานักแสดงนักร้องหรือว่าพวกแนว คนในสื่อออนไลน์ influencers นะคะหรือว่าเป็นอาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องการเรียนการสอนต่างประเทศต่างภาษาต่างที่ต่างถิ่นอ่าหรือว่าเป็นพวกเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางนะคะในเชิงที่ว่า เกี่ยวกับเรื่องด้านภาษา หรือว่าการไม่อยู่ติดกับที่ต้องไปพบปะติดต่อลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าอาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องเกษตรกรรมพืชสวนไร่นาธรรมชาตินะคะเกี่ยวกับเรื่องต้นไม้ต่างๆนะคะหรือผลผลิตต่างๆทางการเกษตรเนี่ยดีมากๆงานอีเวนต์นะคะหรือว่าเป็นอาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องการพบปะผู้คนนะคะค่อนข้างเป็นทิศทางที่ดีค่อนข้างโดดเด่นในเรื่องคำว่าเจรจาวาทศิลป์ได้ด้วยอสังหาก็เด่นนะคะค่อนข้างเด่นหลากหลายอาชีพมากๆถ้าไม่ผิดศีลธรรมและไม่ผิดกฎหมายค่อนข้างดีแทบทุกอาชีพเลยนะคะคือมันเหมือนกับว่าคุณจะสบายใจมากขึ้นในสิ่งที่คุณทำมันอาจจะมีเรื่องที่ต้องแก้ไขปัญหามีเรื่องต้องฝ่าฟันบ้างแต่มันไม่เกินความสามารถของคุณหรอกอาจารย์เชื่อว่าคุณเจอหนักหรือว่าเจอเคสที่มันเอ่อ งานหินงานยากมากกว่านี้มาแล้วอ่ะแค่นี้อาจารย์มองว่าถ้าเป็นอุปสรรคอะไรที่เข้ามาในช่วงนี้คุณสามารถที่จะฝ่าฟันและแก้ไขมันได้ฉะนั้นสบายใจได้นะคะอ่าแต่ขอขอให้คุณอดทนพยายามอย่าสบายใจเกินเหตุเกินไปนะคะก็คืออยู่บนความพอดีแล้วคุณจะมีความสุขนะถัดไปอาจารย์มองว่ามีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นในเรื่องการทำงานบางท่านอาจจะมีการเฉลิมฉลองในเรื่องการทำงานอ่าได้ตำแหน่งได้งานใหม่ได้งานที่ดีมากยิ่งขึ้นอ่าหรือว่ามีการพัฒนาเหมือนทำให้ยิ่งใหญ่มากขึ้นในเรื่องการทำงานของคุณนะคะบางท่านอาจจะแปลว่าช่วงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะทำงานเป็นกลุ่มเป็นก้อนหรือทำงานเป็นทีมค่อนข้างเยอะอาจจะคุยรู้เรื่องกันมากขึ้นบางท่านถ้ารู้สึกว่า เหมือนประหนึ่งว่าอาจจะเป็นคำว่าศัตรูกับกลายเป็นมิตรก็ได้นะคะฉะนั้นไม่มีอะไรที่แน่นอนคือความแน่นอนไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวรนะคะถ้าใครทำไม่ดีก็จะเข้าตัวใครทำดีก็จะเข้าตัวเท่านั้นเองนะคะในช่วงนี้นะคะอ่าแล้วก็สิ่งที่อาจารย์เห็นถัดไปก็คือบางท่านอาจจะไปทำงานต่อต่างประเทศทำได้นะคะถ้าคุณเองได้จัดเตรียมเอาไว้แล้วเตรียมการเอาไว้แล้ววางแผนเอาไว้แล้วนะคะสามารถที่จะ ทำงานต่อต่างประเทศได้นะคะแม้กระทั่งเรียนต่อยังได้เลยเดี๋ยวอาจารย์ดูเรื่องเรียนอีกรอบหนึ่งนะคะแต่อันนี้โดยภาพรวมคือใช้ได้มากๆบางท่านอาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในเรื่องการทำงานย้ายแผนกย้ายสาขาหรือว่าขยายกิจการก็คือดีทั้งหมดทั้งหมดการงานเลิศมากเอาว่าดีดีขึ้นกว่าเดิมอ่ะเอาแบบแบบนี้แล้วกันนะคะไม่พูดเยอะเจ็บคอนะจ๊ะถัดไปนะคะเรามาดูต่อสำหรับเรื่องการเรียนล่ะเป็นยังไงบ้าง การเรียนนะคะคุณมีความวิตกจริตมีความกลัวมีความไม่มั่นใจหรือขี้เกียจอยู่หรือเปล่าถ้าขี้เกียจเป็นไปตามนั้นนะฉะนั้นหมั่นอดทนพยายามถ้าใครคิดจะเรียนต่อต่างประเทศถ้าสถานการณ์พร้อมเงินพร้อมเราวางแผนแล้วไปเรียนต่อได้ดีมากๆเรียนภาษาเพิ่มได้เรียนเสริมเพิ่มเติมในเรื่องวิชาอื่นๆได้เหมือนกันแต่เนี่ยมันเป็นคำว่าเรียนตามอารมณ์ <laughs> ถ้าสมมติอยากประสบความสำเร็จคุณเองก็ต้องขยันเท่านั้นเองเพราะว่าบางทีบางครั้งอะคนเรามันต้องลองหลายๆรอบทำหลายๆรอบนะคะถึงจะทำสำเร็จในเรื่องการเรียนจะเรียนปริญญาเพิ่มอ่าปริญญาโทปริญญาเอกปริญญาตรีอะไรก็ว่ากันไปคือช่วงนี้ค่อนข้างที่จะมีโอกาสที่จะการเรียนโอเคขึ้นแต่ถ้าขี้เกียจมันก็เป็นไปตามที่คุณคุณปฏิบัติอะแค่นั้นเลยเพราะว่าพลังงานมันขึ้นคำว่าเดี๋ยวเดี๋ยวขยันเดี๋ยวขี้เกียจมันเป็นอารมณ์เหมือนเป็นคลื่นเลยอะมันไม่ค่อยมั่นคงในเรื่องอารมณ์ตรงนี้ต้องพยายามดึงสติกลับคืนมาแล้วก็พยายามให้กำลังใจตัวเองเยอะๆนะและอาจารย์ก็จะเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้คุณสู้ๆนะคะในเรื่องการเรียนอย่าไปกลัวอย่าไปสนใจอะไรมากถ้าเราทำเต็มที่แล้วนั่นคือที่สุดแต่ถ้าเรายังไม่เต็มที่ก็ปรับปรุงแก้ไขตัวเองแค่นั้นเลยนะคะอย่าไปกลัวในการที่จะทำอะไรลงมือทำไม่อย่าไปกลัวว่าจะเราทำไม่ได้ถ้ายิ่งกลัวดึงพลังงานด้านลบเข้ามาอีกมันมีโอกาสที่จะทำต่อไม่ได้เพราะว่าเราตัดกำลังใจตั้งแต่ต้นนะคะฉะนั้นจงเติมกำลังใจให้ตัวเองตั้งแต่ต้นแล้วเดินหน้าต่อนะคะสู้ค่ะอย่าท้อถอยแค่นั้นเลยนะคะถัดไปนะคะเรามาดูกันสำหรับเรื่องการเงินอุตตะละดีจังเลย Ace of Pentacles Ace of Cups นะคะ King of Pentacles ไม่ต้องพูดอะไรมากมายราศีกันคะเดี๋ยวกิ่งฟ้าจะย้ายมาอยู่ราศีของคุณเอง <laughs> โอ้มันดีนะมันดีมากคือเรื่องเนี้ยไอ้เรื่องการเงินของคุณเด่นมากเลยนะราศีกันต้องต้องพูดตรงๆเลยว่ามีโอกาสรับทรัพย์ก้อนโตจากความสามารถของคุณจากความพยายามของคุณ การเงินดีมาก ดีขึ้นพัฒนาขึ้น บางท่านอาจจะแปลว่ามีเงินเหลือกินเหลือใช้เพิ่มมากยิ่งขึ้นหรือว่าการเงินของคุณอาจจะจากที่ฝืดเคืองอาจจะดีขึ้นก็ได้ อ่าแต่ถ้าดีอยู่แล้วดีทวีคูณ อ่าการเงินช่วงนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณสามารถลืมตาอ้าปากได้มากขึ้นกว่าเดิมแต่ไม่ใช่ว่าอาจารย์บอกหุ้ยคุณรวยมากๆคุณจะดีขึ้นการเงินของคุณจะได้เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมแต่คุณขี้เกียจมันเป็นไปตามนั้นนะ แต่ถ้าคุณขยัน อ่าแล้วก็กล้าที่จะลงมือทำกล้าที่จะเริ่มต้นใหม่ถ้าล้มลงก็กล้าที่จะลุกขึ้นมาใหม่ อาจารย์เชื่อว่าไอ้การเงินของคุณน่ะมันมีโอกาสที่จะได้จับเงินก้อนโตเป็นเศรษฐีตัวน้อยๆ ไม่ไกลเกินเอื้อมแน่นอนนะคะฉะนั้น ดี ไม่มีอะไรมากมาย บางท่านอาจจะแบบได้ของขวัญชิ้นโบแดง อ่า มาก็เป็นได้จากคนอื่น หรือเราเองอาจจะซื้อให้กับตัวเองก็ได้ นะคะ บางท่านอาจจะแปลว่าขายบ้านขายรถขายที่ดินปล่อยเช่าได้ เป็นได้หมดเลย หรือได้มรดกตกทอดมา บางสิ่งบางอย่างมันเหมือนกับว่ามันต้องเป็นของเรา มันก็ควรที่จะเป็นของคุณนั่นแหละนะคะ ไม่พูดเยอะ การเงินดี ดีจริงๆ ดีขึ้น บางท่านอาจจะแปลว่าเอ่อมันเหมือนเห็นช่องทางในการทำเงินมากยิ่งขึ้นก็ได้นะ มันเหมือนกับว่ามีแหล่งในการทำเงินมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ถัดไปสำหรับคนโสดนะคะอ่าความรักคนโสดสนิทเป็นยังไงบ้าง Five of Wands ขึ้นมาขออภัยน้องหมาเต็มซอยเลยค่ะ เสียงดังเข้ามานิดนึงนะ แปลว่าน้องหมาเห็นด้วยนะคะ ว่าการเงินของคุณจะดีขึ้น <laughs> ตามนั้นนะคะอ่าความรักคนโสด Five of Wands ขึ้นมา The Hierophant ขึ้นมานะคะ Page of Pentacles นะคะ Ten of Pentacles คือเรื่องความรักอะถามว่ามันอาจจะมีคนเข้ามาในชีวิตของคุณ ถ้าคุณไม่ปิดโอกาสนะคะ อาจจะหนึ่งเป็นคนรักจริงหวังแต่งก็ได้สองอาจจะเป็นคนที่มีตำหนิก็ได้ อาจจะเป็นชาวต่างชาติ เป็นคนต่างที่ต่างถิ่น คนไทยอยู่กันคนละจังหวัด คนไทยต่างแดน หรืออาจจะเป็นคำว่าคนที่มีวัยที่ต่างกันที่จะเข้ามานะคะ ไม่เด็กกว่าก็อายุมากกว่าเรามากๆอะไรเงี้ยเข้ามาในชีวิตก็เป็นได้ หรือว่าเป็นกลุ่ม แอล จี บี ที คิว ก็มีโอกาสที่จะสมหวังในเรื่องความรักค่อนข้างสูง บางท่านอาจจะแปลว่ามีคนเข้ามาศึกษาดูใจจากการที่คุณเองอาจจะมี connection เจอกันผ่านการทำงาน เจอกันผ่านมหาลัยยังได้เลยนะคะ มันอาจจะมีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคนก็เป็นได้ เพราะว่าช่วงนี้มันเหมือนกับว่าคุณค่อนข้างทรงเสน่ห์หรือมีเสน่ห์นะคะ แต่อยู่ที่ตัวเราถ้าเราปิดกั้นก็อาจจะยังไม่มีคนเข้ามา แต่ถ้าเราเปิดโอกาสก็อาจจะมีคนเข้ามาในชีวิตค่อนข้างสูงมากเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็พลังงานที่อาจารย์เห็นอีกหนึ่งอย่างก็คือ ถ้าคนที่เข้ามาแล้วดีไปเลย ถึงขั้นแต่งงานมั่นหมาย แล้วก็มีความจริงจังกับเรื่องความรักมากๆ อาจจะเจอแป๊บเดียว แล้วก็มีโอกาสที่จะได้พัฒนากันต่อไว แต่ก็ถึงอย่างไรก็ตามแต่ก็คือดูให้ดีๆ ว่าคนคนนั้นเขาโสดแล้วจริงๆใช่ไหม คนคนนั้นโอเคแล้วจริงๆใช่ไหม บางทีบางครั้งอาจจะให้คนในครอบครัวสแกนบ้าง คนที่เราไว้ใจสแกนบ้าง ก็คือดูกันนิดนึงว่าอะไรยังไง บางทีบางครั้งรักอาจจะทำให้ตาบอด หรือว่าความ ความที่แบบมันเหมือนช่วงแรกๆเข้าใหม่ประมาณประหนึ่งว่าแบบกำลังเป็นช่วงแบบกำลังหลงๆกันอยู่เลยอย่างเงี้ย เออ บางทีอาจจะทำให้ตาบอดได้ ฉะนั้นก็เอ่อขอให้คุณเองดูคนดีๆละกันด้วยความปรารถนาดีและเป็นห่วงนะคะ ขอให้คุณเจอคนดีๆนะคะ สำหรับคนโสดที่สถานะคลุมเครือไม่ชัดเจนนะคะ เป็นยังไงบ้าง Seven of Wands ขึ้นมา Page of Wands ขึ้นมานะคะ Judgment ขึ้นมานะคะ The Strength ขึ้นมา ขออีกใบหนึ่ง สถานะไม่ชัดเจนก็ยังคงไม่ชัดเจน แต่ถ้าเราคุยแล้วรู้สึกคนนี้ไม่ใช่ จะมีคนนึงเข้ามา หรือว่าเป็นรักเผื่อเลือกอยู่ ยังมีความเหมือนประหนึ่งว่าแข่งแย่งชิงดีกันอยู่เลยนะ เรื่องความรักอ่ะ มันยังเป็นคำว่าไม่ลงตัว ยังไม่ชัดเจน หรือยังไม่ให้สถานะชัดเจน แต่ต้องบอกแบบนี้นะ ถ้ารู้สึกว่าคุยตั้งแต่ต้นแล้วมันไม่ใช่ ก็คือต้องปล่อยมือนะคะ คนเราทุกคนมีคุณค่าในตัวเราเองหมด อย่าให้ใครมาลดคุณค่าคุณ จงรักและเคารพตัวเราเองให้มากและมากต่อไปนะคะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ย ถ้าเราเจอความรักที่มันไม่ดีกล้าที่จะปล่อยมือแล้วไม่ไปต่อ เพราะว่าชีวิตคนเรามันสั้น อย่าให้ใครมาทำร้ายตัวคุณเองนะคะ เพราะว่าความตัวเราเองอ่ะควรที่จะเจอคนที่ดี หรือถ้าไม่งั้นอยู่โสดไปเลยถ้าจะมีให้ดีต้องมีให้ดีกว่าตอนที่โสด ถ้ามีแล้วมันไม่ดีอย่ามีนะคะ ฉะนั้นพลังงานลักษณะนี้ก็คือคุณต้องมีสติในเรื่องความรัก ฉะนั้นถ้าตอนนี้เนี่ย ยังไม่สามารถชัดเจนได้ก็ไม่เป็นไรคุยกันไปเรื่อยๆ ถ้ารู้สึกว่ามันไม่ใช่และมันมีอะไรทำแม่งทำแม่งและถอยตัดออกทันที เดินหน้าต่ออาจจะเจอคนที่มันอาจจะดีมากขึ้นกว่าเดิมก็เป็นได้ ฉะนั้นจงเป็นพลังงานด้านบวกให้กับตัวเอง เพื่อดึงดูดคนที่มีพลังงานด้านเดียวกับเราเข้ามานะคะโอเค เรามาดูต่อสำหรับคนโสด อ่า ขออภัยค่ะ คนที่มีคู่หรือว่ามีแฟนหรือแต่งงานแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ คนที่มีแฟนอาจารย์มองว่าคุณทั้งสองคนนะคะ ถ้าอยู่ไกลกันจะมีปัญหากันได้ ถ้าอยู่ใกล้กันอาจจะยิ่งรักกันนะคะ คุณทั้งสองคนนะเอาจริงเลิกกันไม่ได้หรอกค่ะ ต่อให้ทะเลาะกันให้ตายแค่ไหน เสียใจให้เสียใจกันให้ตายแค่ไหนก็กลับมากันอยู่ดีในช่วงนี้นะคะ คือช่วงระยะเวลานี้นะมันเป็นเหมือนคำว่า ถ้ามีเรื่องทะเลาะกันไม่เข้าใจกันต้องเคลียร์ให้จบภายในหนึ่งวัน อย่าให้มันข้ามวันข้ามคืนนะคะ จนกระทั่งมันจะกลายเป็นปัญหาบานปลายได้นะคะ ฉะนั้นด้วยความหวังดีเลยก็คือถ้ามีปัญหาอะไรเคลียร์กันให้จบนะคะ มันจะได้จบตรงนั้นเลยนะ แล้วก็อย่าพยายามเอาอดีตมาตีกันมาพูดคุยกันเวลาทะเลาะกัน บางคนเอาอดีตมาตีกันมาทะเลาะยก ทุกทุกแม่น้ำเข้ามาเลย ตอนที่ทะเลาะกันนะเรื่องเอาอดีตเอาอดีตมาพูดเอามาด่ากันอย่างเงี้ยมันจะกลายเป็นบาดแผลซึ่งกันและกันนะคะ ฉะนั้นถ้าสมมติว่าคุณทั้งสองคน control อารมณ์กันได้ก็จะไปต่อ แต่ถ้า control ไม่ได้ระวังเรื่องเลิกลากันอยู่ แต่เลิกลาเสร็จแล้วก็มีโอกาสที่จะได้กลับมาคุยกันอยู่ดี หรือเป็นเพื่อนกันต่อ มันจะเป็นอารมณ์ว่ารักอยู่แหละ หรือว่าห่วงใยกันอยู่ หรือว่าทะเลาะกันให้ตายไงก็ยังมีโอกาสต้องกลับมาอยู่ดีอะค่ะ มันไปจากกันไม่ได้อะมันมีอะไรมีบุญหรือมีกรรมที่มันยังวนเวียนกันอยู่ มันจะเป็นอารมณ์นี้นะคะ หรือว่าอาจจะมีคนเอ่อเหมือนเป็นตัวเชื่อมให้คุณทั้งสองคนได้กลับมาคุยกันอีกรอบหนึ่งก็เป็นได้นะคะ แต่ถ้าอยู่ไกลกันน่ะ มันแบบอยู่ไกลกันมากๆ ถ้าคุยกันสื่อสารไม่ชัดเจนมันเกิดปัญหาได้ แต่ถ้าอยู่ใกล้กัน ถ้าทะเลาะกันบ่อยๆก็มีปัญหาได้ ฉะนั้นทุกอย่างต้องอยู่บนความพอดี ต้องปรับต้องจูนกัน มีอะไรให้เคลียร์ อาจารย์มองว่ามันเคลียร์จบค่ะ ถ้าถ้าถ้าได้เคลียร์กันจริงๆด้วย ด้วยสติสัมปชัญญะที่ครบถ้วนกันทั้งคู่ ไม่ใจร้อนไม่อารมณ์ร้อน ถ้ารู้สึกว่าคุณทั้งสองคนอารมณ์ร้อน ใจร้อน ไม่มีสติออกจากกันสักแป๊บหนึ่ง แล้วก็ค่อยกลับมาคุยกันตอนที่อารมณ์เย็นๆลงนะคะ อย่าพยายามแชทคุยกัน บางทีโทรคุยกันบ้าง ให้เห็นหน้าบ้าง มันจะได้รู้สีหน้าหรือว่าน้ำเสียงบ้างนะคะ บางทีการแชท พิมพ์ บางคนอาจจะมองได้สองมุมแบบแชทกันคุยกัน มันอาจจะทำให้ไม่แบบตะโกนหรือหรือด่าทอกัน หรือว่า ทะเลาะกันรุนแรงใช่ไหมคะ แต่บางทีการแชทอะมันไม่ มันไม่ได้ยินน้ำเสียงอะมันอาจจะทำให้เข้าใจกันผิดได้ ฉะนั้นหา way process ของแต่ละคนในการจัดการปัญหาคู่ของคุณละกันนะคะสำหรับคนที่แต่งงานแล้วอ่าอย่าเอาชนะกันจนกระทั่งเป็นปัญหาบาดแผลในใจด้วยกันนะคะ ถ้ามันมีเรื่องมือที่สามหรืออุปสรรคปัญหาเกิดจากบุคคลอื่นต้องระวังถึงขั้นหย่าร้างหรือเลิกลากัน อาจารย์ไม่อยากพูดคำนี้แล้วก็ไม่อยากเห็นใครเลิกลาและหย่าร้างกันนะคะ อยากให้รักกันเหมือนเดิม แต่นี่เป็นแค่คำเตือน ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเกิดขึ้น อันนี้ทำนายกว้าง ฉะนั้นอย่าเอาไปเครียดซีเรียสนะคะ ว่าอุ้ยตายแล้วต้องเป็นแบบนี้ อันนี้เป็นการระวังตัวละกัน แล้วก็ระวังเรื่องเงินเรื่องทองนะคะ เรื่องผลประโยชน์อะไรต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องในครอบครัว มีอะไรให้คุยกันนิดนึงละกัน แต่ทั้งสองคนจริงๆอาจารย์ก็มองว่ายังคบกันต่อ ยังไปกันต่อแหละ แต่แค่ว่าระวังจะมีบททดสอบเข้ามาเท่านั้นเองนะคะ ในเรื่องความสัมพันธ์สำหรับคนที่แต่งงานนะสำหรับเรื่องสุขภาพเรามาดูกันที่สำคัญอันดับแรกนะสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องคอบ่าไหล่แล้วก็เกี่ยวกับปวดหลังมากๆระวังตรงจุดนี้ปวดประจำเดือนฮอร์โมนต่างๆนะคะคุณผู้หญิงระวังเรื่องไข้หวัดคัดจมูกอากาศเปลี่ยนแปลงภูมิแพ้นะคะภูมิแพ้ผิวหนังหรือภูมิแพ้อากาศต่างๆนะคะเกี่ยวกับเรื่องทางเดินหายใจนะคะเกี่ยวกับเรื่องคอเสลดอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนเหมือนกับว่าระวังนิดนึงระวังโรคเก่าจะกลับคืนมาหรือโรคที่เกี่ยวกับกรรมกรรมคือพฤติกรรมของคุณคุณอาจจะเคยเป็นโรคนี้อยู่อย่างเช่นคุณอาจจะแบบชอบนั่งหลังค่อมนั่งนานๆปวดคอบ่าไหล่ลามไปหมดเลยเพราะว่าพฤติกรรมของเราเรานั่งนานต้องทำงานหรือว่าจ้องจอแท็บเล็ตเยอะอะไรก็ว่ากันไปคือมันอยู่ที่พฤติกรรมของเราระวังโรคเก่ามันจะกลับคืนมาที่เกิดจากการกระทำของตัวเรา อ่าบางท่านอาจจะเรื่องความดัน เรื่องเลือดนะคะบางท่านอาจจะเกี่ยวเรื่องปวดหัวปวดศีรษะนะคะอ่าทุกๆอย่างอะค่ะต้องระวังด้วยตัวของตัวเราเองแล้วก็ระวังในเรื่องคำว่าคือมันเป็นพลังงานของคำว่าพฤติกรรมจริงๆเพราะว่าไพ่ขึ้นคำว่าทำยังไงได้อย่างนั้น <laughs> มันจะเป็นประมาณนี้นะคะฉะนั้นก็ยังมีเวในการรักษาถ้าเราไม่กลับไปทำพฤติกรรมอย่างนั้นนะคะหรือยืดเส้นยืดสายบ้างก็ดีนะคะสำหรับเรื่องการทำบุญอาจารย์จะบอกเสมอว่าพ่อแม่บุพการีพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายพ่อแม่บุญธรรมครูบาอาจารย์หรือใครก็ตามแต่ที่ดีกับเรากตัญญูกับพวกเขาให้มากที่สุดนะคะอาจารย์เชื่อว่าความกตัญญูเท่ากับความเจริญแต่อาจารย์ก็เข้าใจนะคะว่าแต่ละครอบครัวมีความเซนซิทีฟคือไม่เหมือนกันนะคะคืออาจารย์ก็จะบอกเสมอว่ากตัญญูเท่าที่เราไหวทำเท่าที่เราไหวสบายใจยังไงทำอย่างนั้นแต่อย่าทำให้แบบตัวเราเองเดือดร้อนหรือให้ผู้อื่นเดือดร้อน อาจารย์เชื่อว่าทุกคนมีเหตุผลแล้วก็รู้อะไรควรทำไม่ควรทำนะคะฉะนั้นก็ปฏิบัติตามที่เรารู้สึกแบบนั้น การดูแลการไม่ทำให้พวกเขาเครียดมากขึ้นกว่าเดิมอะไรเงี้ยนะคะบางท่านอาจจะแปลว่าตัวคุณเองอาจจะมีพ่อแม่บุญธรรมมีคนอื่นที่เขาดีกับเราก็ปฏิบัติกับพวกเขาให้ดีตามที่เขาดีกับเราด้วยเช่นเดียวกันนะคะอาจารย์เชื่อว่า หลายๆท่านอาจจะยังมีคนที่ดีกับเราอยู่นะคะ แต่ถ้าบางคนอาจจะไม่มีหมายความว่าพ่อแม่ไม่อยู่แล้ว หรือว่าผู้มีพระคุณไม่อยู่แล้วก็ไปหมั่นทำบุญให้พวกเขาด้วยก็ยิ่งดีนะคะ กรวดน้ำให้พวกเขา อาจารย์เชื่อว่าเขาได้รับรู้แน่นอนนะ โอเค ถัดไปเรามาดูทำบุญนอกบ้านกันดีกว่านะคะ ว่าทำบุญกับอะไรแล้วดีนะคะ จริงๆการทำบุญดีทุกรูปแบบทำไปเลย ถ้าเราทำแล้วสบายใจ แต่อันนี้อาจจะเป็นการเสริมการเพิ่มเข้ามานะคะ ไม่ต้องทำตามที่อาจารย์บอกทั้งหมดก็ได้ มันอยู่ที่ตัวเรา พลังงานไพ่นะกลับขึ้นว่าต้องมีสติ <laughs> แล้วก็พลังงานขึ้นคำว่าการพูดต้องคิดให้เยอะๆ อันนี้คือคำเตือนเพิ่มแล้วกันนะ <laughs> การทำบุญมันแปลว่าอะไร แนะนำว่าทำบุญอะไรที่เรารู้สึกสุขใจจริงๆด้วยนะคะ อาจารย์ขอไม่พูดมากมายเกี่ยวกับเรื่องการทำบุญนะคะ เพราะว่าพลังงานของคุณน่ะขึ้นการทำบุญทำกับอะไรก็ได้ดีหมดเลย ทำอะไรที่รู้สึกว่าเป็นสุขใจอะทำหมดเลย ก็คือ เอ่อ หนึ่งบาทก็คือบุญถ้าเราทำด้วยใจสูงนะคะ ฉะนั้นทำโดยที่เราไม่เดือดร้อนเป็นพอ อ่า ไม่ว่าจะช่วยน้องหมาน้องแมว อ่า คน อ่า โรงทานอาหาร อ่า หรือว่าทำที่วัด อ่ะ อะไรได้หมดเลย เอาเป็นว่า รู้สึกว่าสบายใจทำแบบไหนทำแบบนั้นเลยนะคะ โดยที่เราเองไม่ทำแล้วไม่ผิดศีลธรรมอะ แค่นั้นเลยนะคะอ่านอกนั้นก็เรื่องการสวดมนต์นั่งสมาธิ การสวดมนต์อาจารย์แปะไว้แล้วเสริมด้วยพระคาถาเงินล้านที่เป็นเสียงของกิ่งฟ้าสวดได้นะคะ อาจารย์จะแปะไว้ด้านล่างแล้วก็ บางท่านถ้าสะดวกในการนั่งสมาธิจงนั่งสมาธิหรือว่าเป็นการเจริญสติก็ดีนะคะ แต่ถ้าไม่ถนัดในการสวดมนต์นั่งสมาธิก็หากิจกรรมทำให้เกิดสมาธิ อย่างเช่นวาดรูปวาดเขียนการระบายสีการอ่านหนังสือ การออกกำลังกายนะคะ บางท่านอาจจะเป็นคำว่าละจากสื่อออนไลน์คือ social detox บ้างนะคะ ไปทำอย่างอื่นที่เรารู้สึกมีความสุขและเป็นประโยชน์ งานอดิเรก หางานอดิเรกที่เราชอบนะคะ บางท่านอาจจะเป็นการฟังเพลงปรับสมาธิก็ดีนะคะ ฉะนั้นหากิจกรรมที่เรารู้สึกทำแล้วรู้สึกสบายอกสบายใจจงทำไปเลยนะคะอ่ะนอกนั้นก็ไม่มีอะไรต้องพูดแล้วพลังงานคุณเอาจริงขึ้นเป็นทิศทางที่ดีมากๆหลายๆอย่าง ฉะนั้นขอย้ำอีกรอบ ยามขึ้นอย่าลงระเริง ยามลงอย่าท้อ จงทำวันนี้ให้ดีที่สุด อะไรที่ว่ามันดีก็คงจะเก็บเอาไว้ อะไรที่มันเป็นคำที่อาจารย์บอกว่าเป็นคำเตือน ก็ถือว่าให้ระวังเอาไว้ไม่เสียอะไร อะไรจะเกิดขึ้นไม่เกิดขึ้น เราแค่ระวังตัวเอาไว้ จงอยู่เหนือดวงอย่าไปตามดวงนะคะ ขอให้คุณและครอบครัวของคุณสุขภาพกายและใจแข็งแรงมากๆนะคะอ่าขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์ติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้มีสอง ไอ จี วันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกท่าน บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ